เขาเป็นคนที่มีอะไรต้องบอกคุณแม่ทุกเรื่องเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเล่าให้ฟังทุกเรื่อง
อืมทุกเรื่อง
ค่ะเราไม่มีความลับกันค่ะ
อืมอัปเดตเรื่องราวในชีวิตเนี่ยฮะต้องอัปเดตให้คุณแม่ฟังไหมฮะ
ค่ะ ก็ ก็อัปเดตนะคะ ค่ะ
อะไรฮะ
ค่ะ
ล่าสุดก็อัปเดตแล้วใช่ไหมฮะ
ก็อัปเดต
อะไรกันคะ อะไรกันคะส่งซิกเออ
แล้วล่าสุดอะไรก็ไม่ทราบ คุณแม่ก็ตอบไปแล้วอะค่ะ
เออแม่
ล่าสุดอัปอัปเดตกับคุณแม่ไหม
แม่ก่อนจะตอบพี่หนุ่มต้องแบบระวัง
ค่ะ <laughs>
ปกติอะ
ล่าสุดอะไรคะ เรื่อง เรื่องเล่นละครน่ะเหรอคะ
นี่โอ้ยเก่งเรื่องเรตติ้งละครเหรอคะเรื่องเรื่อง
เรื่องของนนกุลได้มีการอัปเดตคุณแม่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อัปเดตใช่ไหมฮะ
ค่ะก็อัปเดตค่ะ
อัปเดตยังไงบ้างฮะตอนนั้น
ก็บอกว่า เออ มี มีเพื่อนสนิทนะคะ ค่ะ แล้วก็เล่าว่าเขาเป็นใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอฟเขาก็ไม่อยากให้คุณแม่มาแบบว่ามาเซอร์ไพรส์จากเห็นในข่าวหรืออะไรอย่างงี้ เพราะว่าปกติเรามีอะไรเราไม่เคยปิดกันอยู่แล้ว
น้องแอฟเองก็รู้สึกสบายใจที่สุดที่ได้ได้คุยกับคุณแม่ด้วยเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะสำหรับแอฟก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเรื่องอื่นๆ
อืม อืมเห็นบอกพอคุยกับคุณแม่เสร็จตอนนั้นโล่งใจเลย
ก็โล่งก็โล่งค่ะคือแอฟว่ามันทุกๆเรื่องอ่ะเวลาเราได้แชร์อะไรกันไปทุกเรื่องในทุก
อืม
step มันก็สบายใจเรื่อยมา
อืม
แอฟรู้สึกว่าเออถ้ามีอะไรสมมุติมันจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรมันก็